ขอบคุณพี่มานะด้วยนะคะนี่ขอบคุณพี่มานะเลยค่ะ
ครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับพี่ๆครับ มีอะไรก็พูดคุยกับพี่นุกเกอร์ได้เลยนะปรึกษาเพื่อนเอาเด้ออยู่กันแบบครอบครัวครับ
จ้าคือว่าฉันเบิ่งเฟซอยู่ที่ค่ะ
ครับ
บ่มีเงินจ้ะ
มิ เอา มีแต่พูดหน้าตาดีๆเนาะ
ไม่ด่าได้เลยค่ะทุกกล้องด่าได้ทุกกล้องค่ะ
ฮะ ว่าจังไหน
กล้องพี่ด่าได้ทุกกล้อง
จับไว้ให้เนี่ย
ค่าแจกน้ำหนูแล้วก็ได้หนูว่า
เออ
เต้นบ่ดีไม่ต้องเอาเลยฮักแพง
โอ้ยเดี๋ยวเสื้อเอาไปนี่ถ่ายไป
ได้เบิร์ด
เนาะยังไม่ได้อยู่จะได้กินมั้นี่
มันเสียเบื้องหลัง
เออบ่ทันได้กินอยู่
เอาอะไรเอาสุดท้ายก็กิน
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะนั่นแหละ
เอาให้คอยแน่
เดี๋ยวค่อยหยิบค่อยหยิบเฮาค่อยหยิบ
ให้เขาได้เท่ากันเป็นบอ
อันหนึ่งสองสามไป
เอาไปเปลี่ยนได้นะตัวไหน
มา
อยากได้สีไหนเผื่อไปเปลี่ยนได้
เอา
หนึ่งสองสามโอ้ยเดี๋ยวเธอมีแต่หน้าตาดีๆโอ้ย มาแต่ก่อนหมูจะเต้นบ่ได้ เอาไปแต่ได้กินอยู่บ่
คือบอกเดี๋ยวนั้น
ไม่ให้กินแล้ว
บ่กินก็ได้
บอจะเพิ่ง รถน่ะคือจอดไกลแต่คือบอกขึ้นมาเทิงเวทีนั่นแหละ
ฮะ ว่าบ่ได้เด้อท่าน
อิ๊
ออกอีหลีนั่น
ว
ออกดีนะคะโอเค
เลขออกจริงๆนะคะพี่น้องคะเลขออก50
เลือกเอาไปกินที่ห้องเฮาเด้อ
เดินได้เดิน
ครับเตง
หยิบเลยนะคะหยิบเลยหยิบเลย
หยิบเลยครับ
ขอถ่ายรูปแน่ได้บ่
มา
เด้อ
เพลงมานั่งนี่ครับมาถ่ายรูปกัน
เงียน
มาถ่ายรูปคู่กัน
น้ำ
ไปนั่ง
เอาอยู่พี่อยู่พี่แหมกล้องเขาอยู่พี่
นั่งตรงนั้น
ก็เป็นตาเป็นดาราเลยเนาะ
มุมกล้องก็บ่รู้เรียง
เอาเด้อ
ยาเขาว่าฉันว่าเป็นผู้ชายอยู่หัว บัว
รูปที่ช่องนั้นเอาไปลงรูป
เอาไปเด้อ
รูปไหน
ใส่ดี
โอ๊ย
เอาเด้อ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ใส่ใจแน่
ฉันเห็นแต่ดู
หนึ่งสอง
เด็กหน่อยใน TikTok
โอเค
ขอบคุณนะคะ
รูปจริงครับคุณพี่แต่ว่า
มีแต่คนทัก
ไม่ ผมรู้สึกผมไม่อายนะผมรู้สึกว่าผมทำอะไรแล้วผมมีความสุขแล้วผมก็เต็มที่ที่จะทำผมเชื่อว่าคนที่รักผมจริงๆเพื่อนกสิฮักผมในตัวตนของผม
แม่ตอบถูกมาก
เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมทำอะไรผมไม่รู้สึกเสียดายแล้วก็จะพูดอะไรออกไปเนี่ย ไม่รู้สึกเอาคำพูดตัวเองมาคิดว่าจะคิดยังไงเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมคิดดีแล้วที่จะทำแบบนั้น
ปีนี้อันเอ้ยสิขึ้นฉากเด้อขอแรงสนับสนุนจาก FC น้องมานะแน่เอ้ยสิขึ้น
จะใส่ชุดหัวมอนหรือว่าจะใส่ชุดผู้หญิง
เสียใจจากหัวมอนขึ้นใส่โมงอีกต่างหากลงผมยาว
อ๋อคือจะเอาทุกอย่าง
รู้
ในตัวคนเดียว
ขึ้นฉากใด
เล่นเป็นหยัง
วงไหน
โอ้ย
ได้เล่นวงสอง
ขึ้นฉากไปเก็บฉากเลยบ่ขึ้นไปติดฉากนี่บ่
ว่าเล่นวงสองเล่นเป็นแพ้
เอาเดี๋ยวมาเอาอีกนี่
อาจจะมีซื้อไฟ
ฮะ
หมดยังคะ
ยังไม่หมดครับมาเอาเลยครับ มาเอาเลยพี่
หยิบให้หน่อย
เฮงปังๆตลอดไปครับคุณพี่ครับ
น้องมานะฝากหน่อย ถึงวงสอง FC นะครับ ปีนี้มีอะไรน่าติดตามไหม
ฝากด้วยนะครับ หยิบเอาก่อน เขาสัมภาษณ์ก่อน
เอาสัมภาษณ์
ฝาก อุ๊ย วันนี้น้องมานะเพิ่งได้เข้ามาดูพี่ๆแดนเซอร์นะครับ แม่ๆบางคนสิถามว่าน้องมานะเต้นบ่ น้องมานะก็เต้นคือเก่า ปีนี้มาเต้นซอยกันคือเก่า เพราะเราต้องช่วยกัน เพราะทุกคนเนี่ย ทุกคนเรามาทำงาน คิดแค่นี้ ทุกคนมาทำงานแล้วก็ต้องทำช่วยกันเป็นบ้านหลังเดียวกัน ผมเชื่อว่าเจ้าภาพปีหน้าบ่ต้องกังวลใจเลย รู้สึกว่าก็สุดยอดนะพี่ ก็บ่อยากย่องปานใดแหม แต่ว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน พี่เพิ่นก็เก่ง แต่ว่าน้องๆเพิ่นก็ฟังกัน
แม่น
สปอยได้ปะ
ฮะ
สปอยได้ไหม
ฮะ
528 บ่
ถูกแล้วตัว ถูกแล้ว ถูกเลข 50
ฮะ
สามตัว
ฮักแพงถืกกี่บาท โอ้ย หามึงเอ้ย แก้วน้ำค่อยเด็ดสู
28 0528
เอา ซื้อเลข ได้ซื้อไหม ผู้ใดได้ซื้อเนี่ย โอ้ย ตายแล้ว เอา ฮักแพงไม่ได้ซื้อเหรอ
หนูเป็นคนไม่ซื้อ มันจะขัดชาติ ขัดโลก
ถูก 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 ขัดโชค ปาด พี่น้อง พี่น้อง เกิดอะไรขึ้น
852 ได้โตด
ได้ไปถืกอยู่บ่
หกประตู
บาดสิตายน้ำลายกระปอด
เอามาคาแถออกมาแล้ว อุ้ย
โอ้ย นี่ล่ะ ผู้มีบุญนี่ล่ะเพิ่นว่า
สามตัว
โอ้ย เฮงปังๆเด้อ พากันถืกเลข พากันถืกเลขโลด สวัสดีครับ <laughs> จักบาทนี่
ร้อยคูณร้อย
ปาด โอ้ย ตาย ตาย ตาย
ถือเบิดเลย ซื้อนั่นถือเบิดเลยทุกตัวเลย
โอ้ย ดีใจนำเพิ่น ดีใจนำเพิ่น อีพ่ออีแม่ ดีใจกับน้องฮักแพง อยู่ไสเดี๋ยวนี้ฮักแพง ฮักแพง พาไปดูซิ พาไปดูซิรถน่ะนะ โอ้ย ดีใจกับอีพ่ออีแม่เพิ่น โอ้ย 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 ผู้มีบุญเนี่ยแหละเพิ่นว่า
มันนี่ก็ท่วงแม่เพิ่นว่าสิได้โชค
บ่
มานะ ป้าเข้าไปนั่งรถไหม
หาใส่
มานะไปเจิมให้น้อง
โอ้ย อย่ามาเถอะ บ่เคยจุ่มรถในไผคนที่กูลูกสู ปาด โอ้ย ให้เพิ่นคุยก่อน ปาด โอ้ ดีใจกับน้องเด้เนาะ
เดี๋ยวให้พี่มานะเจิมรถให้ก่อน
ดี โอ้ย บ่เคยจมรถผู้ใดได้นี่
อ้ายเขาไปสตาร์ทเลย
ฮะ ไปนั่งฟังผมไปอีหลา ปาด พี่น้อง โอ้ ดีใจ โอ้ย หอมรถใหม่เนาะ รถใหม่นี่ ก่อนขึ้นรถต้องเคาะเกิบก่อนบ่นี่
มาเจิมให้น้องเร็ว
โอ้โห ดีใจกับอีหล่า ดีใจกับอีหล่า ดีใจ ดีใจ ถือกล้องให้แน่ครับ ถือกล้องให้แน่ เฮงปังๆ เด้อครับ ไปไสไปตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง มีแต่คนฮักคนแพง นี่ อีหยังที่เฮาได้เฮ็ดมันผิดพลาด อีหยังที่มันสิ่งที่บ่ถูกใจ อันใดที่บ่พอใจก็ปะมันไว้ เริ่มต้นใหม่ ให้รับแต่แรงที่คนพูด รับแต่สิ่งดีๆ สิ่งใดที่บ่ดี ที่บ่พอได้มอง พอได้เอามาคิดก็ปล่อยผ่านไป ที่ตอนนี้คือรักษาคนที่เพิ่นฮักเฮา ใส่ใจเพิ่น อาจจะมีคนฮักคนบ่ฮักเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็อยากบอกน้องว่าให้แคร์คนที่เพิ่นฮักเฮา ถ้าคนหนึ่งคนเขาไม่ชอบเราเนี่ย เราก็บ่เป็นหยัง เฮาพยายามอยู่ตัวเอง แต่ว่ามื้อนี้เฮ็ดได้แล้ว เฮ็ดได้อีกก้าวหนึ่ง ดีใจนำน้อง เอาเฮงปังๆ เด้อ
นี่
ร่ำรวยๆ เด้อ เจอ
โอ้ย โศกๆ มันๆ ขนเงินขนทองเข้าบ้านเด้อ รถคันนี้เด้อ
รถคันนี้มาเมื่อแรกเด้อพี่น้อง หมาน หมานแฮง
มาวันแรกก็ปัง
ทุกคนทุกอย่างติดตามชมเอาเล็กๆ
นี่พี่น้องเด็กๆ อะ พอกันนะคะ เดี๋ยวส่วนช่องต้นหลิวกับสิฝากคลิปไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปทุกคน ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ
เอา โอเค เย็นๆ สุดยอด ตื้นตันใจ คันแรก บอกสอนหยังก็เอาเบิดละ ฮักแพง โอ้ย ได้กินหมูกระทะแล้วมื้อนี้ เอา ฮักแพงได้กินหมูกระทะบ่นี่มื้อนี้
แอมมาน่าเลี้ยงได้บ่
เอาอีหล่าถืกเลขเมีย
ฮักแพงบ่ซื้อจักบาท
สลอง เอาไปยืนหน้ารถให้แน่ ไปยืนหน้ารถให้แน่ เอา
แพงเป็นคนมา
โอเคครับ โอเคครับ